ยนาคสันทพุทธมาเตวตานาคาโยปรยนามะเกวตังปัตตรยานาคตาเอหิปัตตเรเกโยตังภควายโยนะสังฆทุปเตนังพัทยาสี นาคีปุเรติเยเตเนมิตตาเวตายาสัมมรมะทวตาปุรังเวทิยวตา วานอนทัสสังกัตยาสะสังคตายาสีสันทพุทธาวิยาวเตรังกุมารเทวโตโรเทสุปัฏฐาอุปาเตวตานัคขยาตังเอหิพุทธังเอตรยนามังเกวโต โหตุสัพพะโลกยังภควาติ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
พ่อรองนะครับ
ะ
รับ
ผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ใช่เป็นโค้งสุดท้าย
หลังจากที่ ครับหลังจากที่ไปทำพิธีมา คือที่ไหนนะพ่อที่เราไปทำพิธีกันมาล่าสุดครับ
ออกที่อำเภอประคำ
อ๋อครับครับเป็นการขึ้น
ใช่ขึ้นบวงสรวงขึ้นองค์ปู่
บวงสรวงเนาะ ครับ
นิลการนะ
ครับองค์ปู่นิลการเนาะ
ใช่แล้วก็ เมยาอะไรก็ลืมไปแล้วแหละ
ครับครับผมก็เลยแบบ
จำได้แต่ปู่นิลการ
ครับก็เลยมาเชิญให้คุณพ่อเนี่ยไปเป็นผู้ทำพิธีเนาะพ่อเนาะ
ใช่ไปทำพิธีเปิด
อืมครับผม อืมครับผมแล้วหลังจากกลับมาจากนั้นแล้วเนี่ยมีปู่ตามมาบอกหรือว่ามีอะไรไหมพ่อ
ถ้าว่ามี ก็จะ มันก็จะเป็นแบบยังไงเขาเรียกว่าคลับคล้ายคลับคาจะว่ามีก็เหมือนจะใช่บางครั้งก็เหมือนไม่ใช่เพราะมันผิดปกติผิดปกติตรงไหน
ครับ
ระยะหลังๆนี้มันแปลกเกี่ยวแต่กับ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับจะบวช เหมือนว่าจะบวชเหมือนเขาเรียกว่ามีแต่ใครจะมาบวชอย่างนี้น่ะ มันก็แปลกทำไมบวชทำไมเขาไม่บวชพระทำไมเขาแค่บวชแค่เณรอย่างนี้น่ะ
อ๋อ ครับ
เหมือนมีคนจะมาขอบวชแต่เขาจะมาขอบวชเป็นเณรอย่างเงี้ยขอบวชเณรบวชเณรแล้วหลายคืนนะแปลกนะ
อ๋อ ครับ
ที่นิมิตนะมันแปลกเอ๊ะทำไมเขาจะมาบวชแต่เณร
ครับ
นะมันก็แปลก
อืม
ๆมีคนมาขอบวช
บวชเณรกับมาบวชกับคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ จะมาบวชเณรเนี่ย
อันนี้ในฝันใช่ไหมครับพ่อ
นะในนิมิตในฝันเนี่ยมันแปลกๆแล้วก็หลายคืนด้วยนะ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่านิมิตครั้งเดียว
ครับ อ๋อก็คือว่าหลังจากที่เรากลับมาจากทำพิธีวันนั้นคุณพ่อก็ฝันเลย
ใช่ ใช่นิมิต
โอ
จะมีค้นมาขอบวช
ครับ
แต่ถามว่า จะมาบวชเขาบอกว่าเขาจะมาขอบวชแค่บวชเณรแต่เขาไม่เป็นพระเขาไม่เอาเขาไม่พระไม่เอาพระแบบไม่บวชพระน่ะ
ครับ
เขาจะบวชแค่เณร
อืม
ขอเป็นแค่เณร
ครับผม
นะมันก็แปลก
อืม
หลายคืนนะบวช
ครับ
นิมิตสองครั้งสามครั้งเลยนะ
อืมหลายคืนซ้ำเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่จะมาขอบวชแต่แค่เณร
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็ไม่ได้รู้จัก
อืมครับส่วนตัวคุณพ่อว่าปู่กับย่านี่เพื่อนจะมาสื่อสารอะไรพ่อ
ถ้าว่าปู่ย่านี่คงไอสิ่งสถานที่เนี่ยคงไม่ใช่ปู่กับย่าสิ่งที่เขาคนที่เขาจะมาบวชน่ะบางทีก็มันก็จะโยงมาทางที่เราไปทำนั่นแหละ เหมือนมันเป็นกายยานอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเขาถ้าว่าเรารับบวชแล้วเหมือนเขาก็จะได้มาปฏิบัติอยู่กับปู่กับย่าอย่างนี้น่ะ
อ๋อ อ๋อ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ใช่พอเขาทำขอพิธีแค่บวชเณรเขาไม่ได้ว่าบวชพระ
เหมือน อืม
นั่นแหละ
เหมือนเพื่อนอยากจะมาปฏิบัติกับปู่กับย่าตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ นั่นแหละถ้าเราบวชนะเพราะมันเป็นกายยานเนาะกายทิพย์เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เนาะนิมิตเนาะมันเป็นกายยาน
อืม ครับ ครับ
ก็เหมือนกับมีแค่ดวงจิตนะ
อืม
นั่นแหละเราสัมผัสได้เราเห็นแบบนั้น
ครับผม
ก็มาขอบวชขอบวชแต่เขาจะขอบวชแต่เขาจะขอบวชเณร
อืมครับ ครับก็คือ
แต่นิมิตหลายครั้งสองครั้งสามครั้งเลยนะ
เออครับๆก็คือที่คุณพ่อนิมิตในลักษณะนี้ก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากทำพิธีวันนั้น
ใช่ใช่หลังจากทำพิธี
อืม ครับผม
นั่นแหละก็เลยแปลกๆที่ว่าบางทีมันก็จะเกี่ยวโยงกับสถานที่ตรงนั้น
ครับ
เหมือนเขาก็จะมาปฏิบัติอะไรด้วยอย่างนี้แหละ
อืมครับครับพ่อ อืมแล้วทีนี้ที่คุณพ่อเนี่ยฝันตั้งแต่ต่องวดฝันว่าได้ขี่รถเนี่ย หลังจากนั้นฝันอะไรอีกไหมพ่อนิมิตฝันอะไรอีกไหมครับ
ไม่นิมิตนะ พอจะไปทำนั้นแหละถึงได้นิมิตไอ้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มา
อืม อืม
นั่นแหละพอไปทำพิธีอันนี้แล้วก็มีนิมิตเกี่ยวกับบวชเณร
ครับ
มีแต่คนจะมาขอบวชเณร
อืม
ก็แปลก
ครับพ่อ
แต่ไม่ใช่นี่แหละมันแปลกตรงที่ว่าไม่ได้ครั้งเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้านับครั้งมัน3-4 คืนแล้วนะที่บวชแต่เกี่ยวกับมาขอบวชเณรมาขอบวชเณรเนี่ยทำไมเขาต้องมาขอบวชที่เราเนี่ยเรา
อืมครับ อืม
ยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรเลย
ครับ
ยังไม่รู้ ว่าทำไมเขาจะมาขอบวช
อืม ครับ
นั่นเลย
ก็คือว่าในนิมิตนี่คุณพ่อเห็นเป็นรูปร่างเหมือนคนปกติเลยใช่ไหมพ่อ
ก็คนใช่คนปกติ
อืมครับ
แต่เขามาขอบวช
ครับผม
มาขอบวชเณรแต่เราก็ยังไม่ได้รับบอกว่าจะบวชให้นะ
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องมาขอที่เรานี่แหละมาแปลกตรงนี้แหละ
อืมครับพ่อ
เนี่ยเหมือนจะสื่ออะไรเหมือนว่าจะมีสิ่งใดที่เขาจะมาปฏิบัติด้วยหรือเปล่าว่ามันเป็นทิพย์เนาะเป็นกายยาน
ครับ ครับ
นั่นนะ
อืมครับผมแล้วทีนี้เห็นคุณพ่อว่ามี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนาะก็คือว่าเคยมาจุดธูปแล้วได้ถูกเป็นประจำสถานที่ตรงนี้
ใช่ ใช่
แต่วันนั้นมาแล้วจุดไม่ได้เลขเลยใช่ไหมพ่อ
จุดไม่มีเลขเลยเขายังตกใจตกใจมากๆเลยว่าดอกหนึ่งไม่มีจุดดอกที่สองก็ไม่มีตัวเลขไม่มีเลย
ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกมากๆปกติจะไม่เป็นอย่างนี้ยังไงธูปยังไงมันก็ต้องมีตัวเลข
อืม
นี่ไม่ให้เห็นไม่ให้มี
ครับ
อืม
ก็เลยเขาโทรมาถามเราก็เลยบอกไปว่าโอ้ไม่ใช่เราไปผิดอะไรหรือเปล่าทำอะไรไม่ให้ปู่ไม่ให้เห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราก็พูดบอกไปอย่างนั้นปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม ครับ อืม ครับผม
ใช่ นั่นแหละ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเนาะโลดธูป
มันก็แปลก
ค่ะ
3ดอกไม่มี
ไม่
เลขเลย
มีตัวเลขเลย
อืมเหมือน
อืม
ลบไปเลยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ไม่มีตัวเลขก็เป็นแค่ ธูปตั้งเฉยๆตัวเลขจะไม่มีเลยเขาจนเขาก็แปลกคนจุดเขาก็แปลก
อืม ครับครับผม ครับ ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะรอให้เราวันนี้ก็ได้เพราะว่าเราตั้งใจจะมาจุดวันนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละเหมือนจะให้ไม่ให้เป็นหลายตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ได้อันนี้ใช่
อืม หรือไม่ในธูป3อันมันไม่มีตัวที่มันใช่อย่างงี้เนาะเพิ่นก็
ไม่มี
อืม
เลยลบออกเบิด
เลยใช่ไม่มี
อืม
นะคะ
เลขติดแม้แต่ตัวเดียว คนที่เขาเคยมาจุดทั้งที่เขามาจุดเมื่อไหร่จะถูกทุกครั้ง
อืม
นี่แหละแล้วทีนี้เขาก็เลยแปลกเขาก็เลยแปลกมากๆคือว่าทำไมปู่ถึงไม่ให้นั่นนะเขาว่างี้เราก็โทรมาถามแล้วก็ว่า
ครับ
ไม่ใช่เราไปทำอะไรให้ปู่นั่นหรือเปล่าปู่เลยไม่ให้อะไรอย่างนี้ก็เลย เราก็เลยพูดไปแบบนี้
ครับ
นั่นเลย
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเนาะ
เรื่องแปลก
เนาะแต่ว่าวันนี้ก็คือทางช่องเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาขอกับ
ใช่
ค่ะ
ปู่ท่านวันนี้เลยนะครับไหนๆก็มาแล้วก็คือเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ของสุดท้ายก็ขอ
ครับผม
องค์ปู่องค์ย่านี่แหละ
ครับ
ขอให้ท่านประทานพรโชคลาภ ขอให้แตกสามตัว ก็เรียกว่าแตกสามตัวให้เห็นสักถีสักครั้งเถิด นี่แหละองค์พระแม่นาคียะ สุปฏิโยปรยนามัตถังปัตเถโรกโยสิปัฏถังอุปถาเวโตพุทธสังคารยนามาสีติ อืม ได้แล้วนี่แหละ
ครับ
ถ้ามี พอจับจุดพอจับปั๊บนี่ เหมือนรู้ตัวเลขแล้วไปดูว่าตัวเลขที่รู้มันจะมีอยู่ในนี้จริงๆไหม
ครับ
ท่านบอกมาว่าจะต้องมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ
อืมแต่แปลกตรงที่มี FC เนี่ยมาจุดแต่ไม่ได้เลข
ใช่สามดอกไม่มีเลขขึ้นแม้แต่
ค่ะ
เออ
ดอกเดียว
อืม
เลขธูป3ดอกไม่มีสักดอกเดียว
ใช่มันเป็นเรื่องแปลกเลยเลย
ครับ
ทุกครั้งก็มาจุดแค่ดอกเดียวก็ขึ้นแล้วก็ถูกเลย
อืมจะว่าโรงงานผิดพลาดก็ไม่น่าจะผิดพลาดทั้ง3ดอกเนาะ
ใช่
ค่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องแปลก
ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นหรือว่าปู่อาจรอให้เราก็ได้เนาะนะครับอันนี้คิดในแง่ดีนะครับ
ใช่ไม่ให้ หรือเปล่า
ครับก็คือที่คุณพ่อนิมิตฝันเกี่ยวกับคนที่จะมาขอบวชเนี่ย ก็คือเข้ามาในลักษณะมาทีละคนหรือว่ายังไงพ่อ
ที่มาเห็นคนเดียว
เห็นคนเดียว
มาคนเดียว
ครับ
คนตัวอ้วนอ้วนอ้วน
ครับ
ตัวอ้วนอ้วนไม่อ้วนเลยแหละ อ้วนจ้ำม่ำอ้วนรูปร่างใหญ่อ้วน
อ๋อ
ที่มาเห็นบอกจะมาขอบวช
ครับ
เราก็มาถามแล้วทีนี้ก็ถามว่า จะมาบวชอะไรเขาบอกว่าจะมาขอบวชเณร
อืม
แล้วก็บอกว่าให้บวชให้เหมือนว่าบอกว่าให้ทางเราบวชให้เขา
ครับ
จะมาขอบวชเณรด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ
นี่ก็แปลกตื่นขึ้นมา
อืม
นิมิตอ๋อทำไมแปลกๆอย่างนี้เนาะพอคืนที่สอง แบบเดียวกันอีก
ครับ
มาขอบวชอีกคนนี้แหละ
คนเดิมใช่ไหมพ่ออ๋
ค่ะ
ใช่3-4 ครั้งเนี่ยมาขอบวชอ่ะเนี่ยมันมาแปลกตรงนี้ทำไมจะต้องมาขอบวชที่เราแล้วทำไมถึงได้นิมิตแบบนี้3-4
อ ครับ ครับ
ครั้ง
ครับ
3-4 คืนติดๆกันน่ะนั่นเป็นเรื่องแปลก
อืม ก็คือแปลกตรงที่เป็นคนเดิมๆนี่เนาะพ่อเนาะ
ใช่คนเดิมนี่แหละคนอ้วน รูปร่างอ้วนใหญ่อ้วน
อืมครับ
ผู้ชายอ้วน ใหญ่เลย
อืม
มาขอบวช
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะเป็นภูมิตรงที่คุณพ่อไปเปิดให้ก็ได้
เนี่ยมันคือแบบไหน ใช่นั่นแหละ
เพื่อนอาจจะมีรูปร่าง
บางทีก็จะเป็นสถานที่ตรงนั้นก็ได้
เออเพื่อนอาจจะรูปร่างเป็นคนอ้วนท้วนงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่อ้วนท้วมใหญ่รูปร่างอ้วน
อืม ครับ
แล้วก็อย่าลืมความฝันรอบแรกเนาะมันอาจจะอยู่แล้วเนาะเลขตัวนั้นนะคะ
อืม
จ้า
อืม
ที่คุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถคันนี้แม่นบ่ค่ะ
ใช่เกี่ยวกับรถ
อืม
ฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะพ่อ
ขับรถคันนี้ก็ทั้งที่ขับไม่เป็นก็อยากขับนั่นแหละพอขับแล้วมันก็ขับไปวิ่งไปแต่มันเข้าเกียร์ได้แค่สองเกียร์นี่แหละ
ครับ
เข้าได้แต่แค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองขับทั้งคืนก็เข้าได้อยู่แค่สองเกียร์
อืม
ครับ
ค่ะ
เข้าเกียร์หนึ่งแล้วเข้าเกียร์สองก็จะเป็นเข้าเกียร์สามก็ตกมาอยู่เกียร์หนึ่ง <laughs> พอเกียร์หนึ่งเราขึ้นไปเกียร์สองจะเข้าเกียร์ใหม่ไม่ได้เข้าได้แค่สองเกียร์ขับทั้งคืน
อืม ครับ
จนนิมิตตื่นขึ้นมาเอ้าทำไมขับรถอยู่แต่แค่สองเกียร์แค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
ครับ
อืม
อืมครับ
เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองอยู่นี่แหละขับทั้งคืนเลยรถคันนี้
ค่ะ
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ขับเป็นด้วยขับรถนะก็ไม่รู้
อาจจะเป็น12เนาะค่ะเนาะ
เนี่ย
แล้วก็ทะเบียนรถอะไรนะคะคุณพ่อ
นั่นแหละ 4902ทะเบียนรถ
อืม
อืม
นี่
ค่ะ
ครับอย่าลืมให้ท่านผู้ชมนี่ไปหมุนเล่นเอาเนาะ
จ้า
คุณพ่อจับให้429แต่ว่ามันหมุนได้หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่มันก็หมุนได้หลายตัวดูแต่
อืม
อืม
ชอบตัวไหน
490 902จั่งซี้เนาะค่ะพ่อ
นะ ใช่ มันก็ได้ทั้งนั้นใช่
แล้วก็ถ้าข้ามโขงหน่อยก็จะเป็น429
อืม
ใช่
แต่ว่าคุณพ่อเคยฝันในลักษณะนี้ไปนั่งอยู่บนรถ
ใช่ ใช่อันนั้นนั่งกระบะรถ
ครับ
เล่นสงกรานต์เล่นน้ำ
ออก3ตัวเลยนะพ่อเนาะ
อันนั้นออกสามตัวเลยใช่อันนั้นออกสามใช่ใช่377
เออ 377นะครับท่านผู้ชม เออ
อันนั้นออกสามตัวเลย
ครับ งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า คุณพ่อเนี่ยถ้าฝันในลักษณะนี้แล้วเลขมันมักจะออกนะพ่อเนาะ
ใช่
เคยเข้า3ตัวกับทะเบียนรถมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
ใช่ใช่ข้าวสามตัวเลย377นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนั้นก็ฝันว่าได้ขับคันนั้นเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นไม่ได้ขับนั่งอยู่ข้างหน้ารถ
อ๋อค่ะ
เล่นน้ำสงกรานต์เขาก็นั่งท้ายกระบะเต้มีเราอยู่คนเดียวแปลกไปนั่งอยู่ข้างหน้ารถ
ครับ
เอามันจะตกหรือไม่ตกเนาะนั่งอยู่กระโปรงหน้ารถเขามันก็แปลก
ค่ะ
ก็ทำให้เห็นแปลกๆจนเรากลัวว่าเราจะตก
ครับ
แต่มันก็ไม่ตก
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็รอบนี้ฝันว่าได้ขี่คันนี้นะคะ
ใช่
อืม
4902
ใช่ 4902
ครับ อืม
คุณพ่อชอบ429เหรอคะ
ใช่เราตีตรงๆแล้วว่า
อืม
เลขสี่เออก็มันก็มีแล้วก็ไอ้ข้าวสองเกียร์สองเราก็ว่าสองไอ้เกียร์มันก็เก้าเลย
ครับ
ตีไล่มาเป็นสี่เป็นสองเป็นเก้า
อืมครับครับผมแล้วถ้าเป็นตัวอื่นที่
อ่านั่นแหละ ใช่
ไม่ใช่429เนี่ยคุณพ่อตีเป็นตัวไหนครับพ่อ
มันก็ถ้าไล่มามันก็ ที่กระโยงมามันก็ต้องเป็นนี่แหละ สองไอ้902เลยก็ไล่กันมาอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
นะ
ถ้าไม่เป็น429จะเป็น902นะพ่อเนาะ
ใช่มันก็ไล่ลงมาเลยถ้ามันออกตรงมันก็ตรงมาอย่างนี้แหละ
ครับผม
ค่ะ แล้วเลขธูปตัวแรกก็เป็นเลข2นะคะท่านผู้ชม
อืม
เออ
โอ้สิบ่ตรงกันกับทะเบียนรถบ่เนาะ
อ่า น่ะเห็นไหมท่านบอกว่าตัวเลขเลขสองมันก็จริงๆนะที่จับเอาไว้น่ะที่จะไปจุดนะก็จะรอดู
เออ เออ ครับ ครับผม
มันก็เป็นเลขสองจริงๆมันก็แปลกนะ
อืม ครับผม อืมไม่ใช่จะเป็นตัวเดียวกันกับทะเบียนรถเออ
ทะเบียนรถเนาะ
ตัวที่
902นะครับทะเบียนรถ
พอ
หรือว่าคันเอาจับเอาคู่หน้าก็จะเป็น490
อ่า
อืม
มันจับได้3คู่เนาะ
ใช่มันจับได้3คู่เพราะว่า
ใช่
3 4คู่
เลขมี 4ตัวเป็นทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมอันนี้สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมไม่ชอบที่คุณพ่อจับให้ไปจับเอาเองก็ได้เนาะ
ใช่จับเอาเองเลขสี่ตัวเนี่ย
อืม
ใช่
ครับ คือว่าเป็นนิมิตฝันตั้งแต่ต่องวดเนาะพ่อเนาะ
ต่องวดต่องวด
ครับ
คืนต่องวดเลยหวยออกคืนนั้นเช้าคืนก็ฝันเลย
ครับแต่ถ้าคุณพ่อฝันแบบคืนทับงวดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
คืนทับงวด
ครับ
โอกาสเข้าเข้ามากกว่าไม่เข้า
ครับ
คืนทับงวดเนี่ย
ครับผมโอกาสเข้านี่มีเยอะมากเลยนะพ่อเนาะ
มีเยอะใช่ มีเยอะแต่ขอให้จับให้ถูก
ครับ
ว่ามันจะออกตรงอย่างที่เราจับไหมหรือว่ามันจะออก ต่างไปอย่างนี้แต่มันก็เลขอยู่ในนี่แหละในจำนวนที่สี่ตัวนี่แหละ
ครับ อาจจะออกเป็นตัวอื่นที่คุณพ่อไม่ได้จับให้อย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่
ค่ะ
อืมยกตัวอย่าง902นี่ก็เป็นไปได้
ค่ะ
402นี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม 402
อืม
มันก็อยู่ในนี้ใช่ 902 402ก็ได้
ครับ ครับ
สังเกตเบิ่งมื้อนี้เนาะ
อืม
บ่ได้ยินเสียงกาโดนเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม
เออ
วันนี้มาฮ้องอยู่ทางทิศ
เออๆร้องอีกแล้ว
ทางหลังคุณ
อ่า
ทางทิศเหนือ
พ่อเลย ค่ะ บ่ได้ยินมาโดนแล้ว
เออโอ้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเลข2นำหน้ามาแล้วนะครับ อันหลังมันจะเป็นเลข5หรือเปล่า
เนาะ คืออยู่เลข5ตัว
เออนะครับ
25แต่ว่าทะเบียนรถ24
แล้วหลังจากที่เรากลับมาจากพิธีวันนั้นก็คือเจ้าภาพเนี่ยที่เชิญคุณพ่อไปทำพิธีได้ติดต่ออะไรมาไหมพ่อ
ก็ ไม่ติดต่อไม่เห็นมีโทรมาติดต่อมาถามอะไรเลย
อืมครับผม ครับผมก็คือเขาอาจจะไม่มีเรื่องที่อยากให้ถามงี้นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืมก็คือว่าวันนั้นนี่คุณพ่อก็ไปเปิดแบบกระจ่างแล้วคุณพ่อก็บอกไว้หมดแล้วว่าทำบูชาเพื่อนวันไหนอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม ครับเลขธูปอ๋อมาแล้วนะครับตัวที่2อาจจะไม่ตรงกับเลขทะเบียนรถที่คุณพ่อนิมิตฝันเนาะแต่ว่าเลขสวยมากมี2นะครับท่านผู้ชม
ค่ะขึ้นแต้มหนึ่งเด้
เออ
คุณพ่อจำให้429
เออ
อันนี้เป็น52เนาะ
เออ
ก็ 52พอตัวสุดท้ายก็เป็น9อีก
25
ครับ ไม่แน่อาจจะ ที่คุณพี่ท่านนั้นมาจุดไว้แล้วไม่ได้ปู่ท่านอาจจะรอให้ทางแอดมินทางช่องนี่มาจุดขอตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมนะครับ
จุดไม่มีตัวเลขเขาก็ไลน์มาให้ดูเลยดอกธูปดอกธูปดอกธูปไม่มีสักตัวเดียว
ตั้ง3ดอกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ แปลกมาก
อืมครับเลข3ดอกไม่มีธูปเลยเป็นไปได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็คือปกติFC ท่านนี้มาจุดขอส่วนใหญ่จะถูกบ่อยเลยใช่ไหมพ่อ
ถูก ถูกอย่างเดียวนะไม่ได้ถูกบ่อยจุดเมื่อใดถูกเมื่อนั้นน่ะคนคนนี้น่ะ
อืม ครับ
บ่สองตัวกับสามตัวจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
ใช่ใช่ไม่ถูกแต่สองตัวนี่แทบจะไม่ผิดเลย
อืมครับเออเมื่อก่อนคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังอยู่นะเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
เขาจะมาจุดตอนที่ไม่มีใครมานะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ใกล้ค่ำๆ
นั่นแหละเขามาจุด
อืม
เพิ่น แบบว่ามาแบบจุดผู้เดียวเนาะแบบเงียบสงบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่
อืม
เขามาครั้งแรกเขามาจุดเขาก็ ถูกเต็มเต็มเลย
แล้วคุณพ่อจะทราบเหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงจุดแล้วไม่ได้
ก็เนี่ยแหละก็เลยถามว่าทำไมจุดแล้วทำไมมันถึงไม่ติดเราเรียกว่าไม่ใช่ไป บนบานศาลกล่าวแล้วไปพูดอะไรผิดคำพูดหรือเปล่าท่านเลยไม่ให้ติดให้อะไรผิดอย่างนี้ก็เลยก็พูดอย่างนี้
ค่ะ
โดยที่เราก็ไม่รู้
เหมือนว่าสิมาสร้างแล้วก็ลืมจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่หรือว่าเราจะลืมอะไรหรือเปล่าปกติมัน ไม่น่าจะเป็นไปได้ทำไมท่านถึงบังไม่ให้เห็นเลยอย่างนี้
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม โอ้ท่านอาจจะอยากบังไม่อยากให้เห็นเนาะ
นั่นดิ มันก็แปลกตรงนี้แหละ ถ้าดอกเดียวก็ไปอีกอย่างสองดอกสามดอกทำไมไม่มีเลขขึ้นสักดอกเดียวมันไม่น่าเป็นไปได้
ครับ ครับ ครับผม อืม ก็คือว่าเรื่องบนบานเรื่องคำอธิษฐานคำขอนี่ก็คือว่า
ใช่
ยึดเป็นที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ต้องยึด
อืมก็
พูดแล้วต้องทำอย่างที่พูดเอาไว้งั้นไม่ได้
ครับผม ครับ ครับ เหมือนที่พ่อเคยพูดไว้ว่าจะเอามาวาดก็ได้วาดเนาะพ่อเนาะ
ใช่
เอาอ่างน้ำให้พ่อ
มันก็จะติดอย่างนั้นแหละถ้าไม่ทำมันก็ติดปากติดคำอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้าเราได้ทำแล้วเราก็โล่งไปสบายใจไป
ครับ เดี๋ยวเราวันนี้คุณพ่อยังไม่ได้จุดธูปใช่ไหมครับพ่อธูปหนึ่งดอก
สิ่งตรงนั้นนะตอนแรกเนี่ย ตอนแรกว่าจะจุดแต่ทีนี้ พรุ่งนี้จะจุดเพราะว่าที่ว่าจะจุดอะไรเพราะแต่จุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็จะเอาไอ้ เหล้าขาวหนึ่งขวดแล้วก็บุหรี่สองมวนมาบอกเขาเลย
อ๋
พรุ่งนี้ตอน
อืม
อ
แรกว่า
ค่ะ
จะให้รอนะว่าจะขับรถไปซื้อ
ครับ
ที่เรียกว่าเอาไม่เป็นไร
ค่ะ
บอกกับนั่นแล้วว่าพรุ่งนี้จะมาทำให้ ก็บอกเขาตรงนี้แล้วแหละ
อืม
ค่ะ
บอกภูมิสถานที่แล้วว่าพรุ่งนี้จะเอามาขึ้นให้
แบบว่า
เหล้าขาวหนึ่งขวดบุหรี่สองมวน
อ๋อ
เพราะเขาขอนี่ใช่เพราะเขาขอแบบนี้
เลี้ยงเพิ่นนำเนาะ ค่ะ
อ๋อ
เขาขอเลยเขาบอกอย่างนี้เลยแต่เรายังไม่ได้ทำให้เขาแต่ทางนี้ไม่ใช่เป็นผู้รับปากว่าจะทำ
ปกติจุด ครับ
FC F พูดง่ายก็ FC นั่นแหละทางนี้แหละ
อืม
เขาถูกแล้วก็จะทำที่เขาลืม
อืม
อืมค่ะ
นี่แหละเราก็เลยบอกเขาไป
อ๋อครับ
โอ้ยหนึ่ง
โอ้อุ๊ยเลขสวยเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
251
251อุ๊ย12
จ้ะ
ตรงกันกับเข้าเกียร์
จ้ะ ข้าวเกียร์หนึ่ง
เออนั่นแหละวันนั้นไปทำพิธีขากลับนั่งคุยกันกับคุณพ่ออยู่เข้าได้แต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองใช่ไหมพ่อ
รถเนาะ
ใช่
เอออาจจะเป็น12หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็น12ก็ได้เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่าขับรถเข้าได้แต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
ใช่
นะครับ251นะครับเลขสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ซูมให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
เลขธูป251นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
ก็คือพวกนี้เนาะคุณพ่อจะเอาเหล้าขาว
ใช่
แล้วก็มาเซ่น
ได้บุหรี่เหล้าขาวหนึ่งขวดแล้วก็บุหรี่สองมวนแล้วก็จะมาจุดบอกเขาวันนี้ว่าจะจุดแล้วก็บอกเขาแล้วแหละว่าพรุ่งนี้ค่อย
อืม
จะทำให้อะไรให้คือบอกกล่าวเขาแล้ว
ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดจะทำพิธีจุดธูปขอพ่อแม่ย่าเนี่ยต้องจุดที่บอกผมอันนี้ก่อนเนาะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่ทีนี้ก็เลยบอกเขาพรุ่งนี้จะมาทำให้เพราะเขา
บอก อืม
มีคนเขานั่นบนบานเอาไว้ที่เขาไม่ได้ทำ
ครับ
นั่นเนี่ยที่เราจะทำให้หรือพรุ่งนี้จะมาทำให้เขาก็บอกกล่าวเขาแล้ว เขาก็ดีใจแล้วแหละ
ครับ
บอกเขาแล้วพรุ่งนี้เขาก็จะได้
อืม
กินได้อะไรของเขา
ครับก็คือทุกครั้งที่มานี่ก็คือจุดเป็นธูปดอกเดียวเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ทุกครั้งที่มาจุดเป็นธูปดอกเดียวนะครับ นะครับเลขธูป251
อืม
ตรงกับที่ปู่ท่านได้บอกเอาไว้ไหมพ่อ
ตรงแต่แค่เลขสอง
ตรงเลข2
ใช่ท่านบอกตัวแรกเลขสอง
ครับ ตัวสุดท้ายเป็น 1
แล้วก็มีสอง
มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้2112แล้วพ่องวดนี้เพราะมันตรงกับเลขนิมิตฝัน
ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าว่าเป็น1221เนี่ยมันคงเป็นเลขล่างเลยแหละ
ครับ
เลขล่าง1221
ครับ
การันตีเอาไว้เลยคือล่าง
ครับ
เลขตัวนี้ต้องมาล่าง ถ้ามาก็คือล่างเลยแหละ
เพราะ ครับเพราะว่าคุณพ่อใส่เกียร์เนาะ
ใช่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองอยู่สองเกียร์แค่นี้แหละ
ใส่เกียร์กับรถยนต์ ครับผม
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะส่วนตัวนี้คุณพ่อชอบตัวไหนมากที่สุดครับพ่อ
ก็ถ้าชอบก็ คำว่า12นี่ก็ชอบแต่ว่าชอบเป็นเลขล่างเลย
อ๋อครับ
แต่ที่ข้างบนก็429ตัวนี้แหละ
ครับ
ก็ยังชอบอยู่นี่แหละ
429 12นะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่แต่12นี่ตีว่าเป็นเลขข้างล่างเลยสองตัวล่างเลย
ครับสังเกตเลขคุณพ่อจะไม่เยอะนะเลขมันจะซ้ำกันนะครับ29ก็มีแล้วในทะเบียนรถ
อ่า
429 12ก็ซ้ำกัน
ใช่
นะครับ เนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภกับคุณพ่องวดนี้นะครับแล้วก็ใครที่มาขอเอาไว้หรือว่าใครที่มาบนเอาไว้กับปู่ท่านเนาะก็อย่าลืมมาทำตามคำพูดด้วย
ใช่ ใช่
นะครับเพราะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ ใช่ พอมันก็จะทำให้เฝทำให้เพี้ยนไปนั่นไปจากที่เคยถูกมันก็จะเพี้ยนไปอย่างนี้แหละ
ครับผม
นั่นแหละพอการบนบานศาลกล่าวไว้
ครับ
เราต้องทำ
ครับผมเนาะเหมือนเรามาบนเหมือนเรามาสัญญาอะไรไว้ก็ต้องทำเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะ อืม
อ่า
โอ้เสียงการร้องดังมากเลยวันนี้
คือมาฮ้องไกลแท้ <chuckles>
นี่แหละวันนั้นมันมาร้องอย่างนี้แหละพ่อเอาวะเอาวะนั่นนะ
อ่า
อืม
เนาะโอเคเนาะยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับขอบคุณ
คร
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ับครับ
ค่
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อหน่องนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ